สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ วันนี้เราให้ป๊าป๊ามาช่วยเก็บคะน้าเม็กซิโก หรือมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสหรือต้นไชยานะจ๊ะ เอาไปผัด ป๊าป๊าเราชอบกินมากเลยเนี่ย เนี่ยเขามีแคลเซียมสูงด้วย สรรพคุณเยอะนะเนี่ยคะน้าเม็กซิโกอ่ะ ช่วยลดความดันลดน้ำตาลในเลือดได้ ป๊าป๊าเราโดน
ยางมันเยอะ
ป๊าป๊าเราโดนยางป๊าป๊ารู้สึกอะไรป่ะเนี่ยยาง
ไม่รู้สึก
ยังไม่รู้สึกเด็ดยอดหายอดเอายอดยอดนะ ยอดอ่อนๆเฉพาะยอดอ่อนๆเอายอดอ่อนๆป้า เวลาป้าเด็ดป้าต้องเด็ดอย่างนี้นี่ เออเด็ดยอดอย่างนี้ นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะไปอันนี้แกงส้มอร่อยมากเลยนะ เนี่ยถ้าใคร ถ้า ใครยังไม่เคยเอาไปแกงส้มนะลองแกงดูนะ อร่อย เด็ดยอดอ่อน
รสชาติเหมือนคะน้า
ๆเออรสชาติก็เหมือนคะน้าแต่เขามีรสชาติหวานในตัวด้วยเนาะ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายง่ายเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยตัดกิ่งเอามาทิ่มๆก็ติดแล้วเนี่ย ขยายง่าย เราถึงอยากให้ปลูกเนี่ย จ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> พอดีพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเรียกเราเอามะม่วง
อืมมะม่วงอะไรอ่ะเธอรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ต้นหลังบ้าน
ไม่รู้อ่ะ แต่ชอบกิน
เพื่อน
ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนบอกว่าอะไรนะมะม่วงไอ้ออกร่องหอม
นะ
พี่เองก็ไม่รู้
พี่หนุ่ยให้ม่วงมาพอดีเราได้ยินเสียงพี่หนุ่ยพอดีกำลังอัดคลิปอยู่ ขอบคุณนะคะ อันนี้ป๊าป๊าเราตัดกิ่งโยนลงมาเนี่ยมันตาย ขอบคุณมากๆพี่หนุ่ยให้ของกินมาตลอดเลยเมื่อเช้าเพิ่งจะทำอันนี้ให้มาให้เรากิน เอ่อ อะไรนะ มะระยัดไส้เดี๋ยววางไว้ก่อน ไปหาป๊าป๊าต่อ พอดีกำลัง อัดคลิป อืม ว่าเก็บไปถึงไหนแล้วไม่รู้ สดชื่นนะเคี้ยวสดงดงามเลยดิ อัญชันมาพันละดอกอัญชันกินอร่อยมากเลยกินกับน้ำพริกอะจะติดใจ โอ้โห แน่ เด็ดยอดนะป้าเด็ดยอดยอดมา หาดูดีๆ นี่ยอด อ่อนๆ เก็บยอดอ่อนๆเลย ดูมะม่วงกันมะม่วง อ๋อ ดูสิ น่าเอาไปทำไว้นี่นะ น้ำปลาหวาน
เด็ดเองทุกพวงเลย
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อนนะนี่เป็นน่าจะเป็น มะม่วง อกร่องนะถ้าจำไม่ผิด โอ้ดีใจมากเลยอ่ะเห็นป่ะ ดูค่ะ <laughs> มายงชิดมายงชิด เมื่อวานจะตอนกิ่งซะหน่อยกิ่งหักเลยเอาไปทำควบแน่นไม่ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง เนี่ยเมื่อวานเราจะตอนกิ่งซะหน่อยกำลัง ควันเลยกำลังควันเลยหักเปาะ เลยจับทำควบแน่นเลย รอดไม่รอดไม่รู้รอลุ้น นี่ได้ตั้งเยอะ บรรยากาศหน้าบ้านเราดีดีเลยเนี่ยจ้า
พอละ
เนี่ยมีอีกป้ายอดนะดูดีๆมันมียอดอีกยอดอ่อนๆน่ะ สดชื่นสดชื่นหมู่บ้านเราสดชื่นไหมสดชื่น สดชื่นแจ่มใส เดี๋ยวไปตามพี่ทีพี่ต้อยพี่ใหม่แล้วก็พี่หมูมาก่อน มาช่วยเก็บหน่อยคะน้าเม็กซิโกเยอะ <laughs> ในบ้านก็แตกยอดเพียบเลยตอนนี้ ตัดยิ่งตัดยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะน้าเม็กซิโกเนี่ย ลวกจิ้มน้ำพริกก็ยังอร่อยนะเขามีรสชาติหวานในตัว อุ้ยใบใหญ่ใบโตดีแล้วจ้าเธอเนี่ยโหดูสินี่นี่ สวยงามมากเลย อือหือ พุทรานมสด ที่กินแล้วเม็ดมาฝังฝังไว้ ดูใบใหญ่เนี่ยใบใหญ่ พุทรานมสดรอก่อน อะไรที่เพาะจากเมล็ดก็คงจะนานหน่อยแต่ peanut butter กินเร็วดีนะ peanut butter ของน้องหนวดอ่ะ ได้กินเร็วดีสองปีก็ได้กินละ มอริแถวตาเที่ยงแอดเจ้าขบดมช่องเดโชสุกิน ใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกินใครสนใจพริกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมอมริแถวตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปอุดหนุนน้องหนวดกับน้องปอนะสองตายาย นี่ใครที่ยังไม่เคยเอาไปกินกับน้ำพริกลองดู นี่ ไอ้นี่หมักผมดีนะ เอาไปตำตำอยู่กับ ตำตำแล้วก็หมักหมัก อัญชันเนี่ย สรรพคุณดีสรรพคุณเยอะ ฟอกเลือดบำรุงเลือดได้ดี บำรุงสายตาก็ดีอัญชัน เนี่ยยอดอ่อนๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ส่งยิ้มหน่อยป้า <laughs> เออ
เอ้ย
<laughs> ให้ป้าป้าส่งยิ้มเราจะเอาขึ้นปกคลิปเวลาจะทำช่องเนี่ยต้องหา ขึ้นปกคลิปให้มันสวยๆงามๆนะทุกคนทำขึ้น ปกคลิปเป็นเปล่า เวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่ เราจะถ่ายอะไรแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เอาขึ้นปกคลิป นะจ๊ะ แหม
อย่าไล่
สดชื่น
น้ำเงี้ยวนะ
เออ
ตาย
อืม โอ้ยมะม่วงมะม่วง มะม่วงยังมีอยู่ให้เรากินอยู่ ชะอมนี่ก็แข็งแรงดีนะ อืม ยอดชะอมตัดแต่งไปแล้ว นี่หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย เอ่อขนุนปากไก่เสียเสียไปเรียบร้อยเดี๋ยวหาที่ปลูก เดี๋ยวหน้าบ้านเนี่ยปลูกทุเรียน <laughs> แล้วปลูกทุเรียน นะเดี๋ยวปลูกทุเรียนให้ดูสักต้นหนึ่ง เนี่ยเอาหม่องนี่แหละอุ้ยมะม่วงออกดอก <laughs> ออกมาเป็นอ่อมแซบ <laughs> อ่อมแซบที่อยากให้ปลูก แต่ถ้าไม่อยากให้ลามก็ต้องจำกัดพื้นที่เขานะ รู้ป่ะ ปลูกในกระถาง นี่กินตลอดเลย อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง อันนี้ก็บำรุงเลือดบำรุงสายตากินเข้าไปคะน้าเม็กซิโกต้นนี้เดี๋ยวจะลองปลูกจะปล่อยให้เขาสูงนะได้ข่าวว่าสูงได้ถึงหกเมตรเลยนะ เดี๋ยวจะลองดูนะ ลองปล่อยต้นนี้ลองดู เราจะไม่ตัด คิดว่านะจะไม่ตัด <laughs> หมู่บ้านเราสะอาดสะอ้าน นิติบุคคลเราแข็งแรงคุณเอ็กก็ขยันขยัน ทีมงานขยันทุกคน สมาชิก เดือดร้อนอะไรแป๊บเดียวคุณเอสมาแล้ว คุณเอสนี่อย่างไวนะถ้าถ้าคุณเอสเขาอยู่อยู่นี่นะอยู่ เนี่ยป้ามีอีกถ้าคุณเอสเขาอยู่ออฟฟิศอยู่สำนักงานแป๊บเดียวใครเดือดร้อนอะไรโทรไปกิ้งเดียวมาอย่างไวอะคุณเอสน่ะ ช่วยเหลือ สมาชิกบ้านได้เป็นอย่างดี อาป้า เยอะเลยป้ามองอะไรไม่เห็นเยอะเลยเนี่ย เนี่ยป้ามองยอดไม่เห็นอันนี้ของพี่หมู นู่นน่ะนอนพี่หมูเพื่อนบ้านเรานู่นให้เรามา นี่ ไอเฮียเรากินอย่างเก่งเลยนะเนี่ยยอด หนานเฉาเว่ยเนี่ยหรือปลาช้างเหงา อืมเนี่ยดูแล้วป๊าป๊ากินโชว์ขมจะตาย เอ ยอดอ่อนๆ กินวันละใบลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากเลยนะ ป๊าป๊าเราแข็งแรงดูดิ เขียวกลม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 ดีนะฝนเพิ่งตก ล้างฝุ่นล้างอะไรเรียบร้อย <laughs> โอ้สุดยอดมาก โอ้ส้มโตดีนะเนี่ย ส้มมาโตดีจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่รู้ส้มอะไรกินแล้วเอามาโรยๆมาหวานๆ ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวจะเอาไปรวมกันในบ้านด้วยนะในบ้านก็แตกยอดออกมาใหม่ที่เราตัดแต่งกิ่งไป เดี๋ยวเราจะเอาไปรวมในบ้านด้วย ใครสนใจที่จะเอานี่ผักเป็ดญี่ปุ่นก็มีนะจ๊ะผักเป็ดญี่ปุ่นมาเด็ดเอา เอากิ่งไปปักชำ นี่อ่อมแซบก็เอาไปปักชำได้เนี่ย อ่อมแซบเนี่ยถ้าพี่ยุ้ยนะพี่ยุ้ยที่บริษัทไม่บอกนะว่ามันกินได้ก็คงปล่อยให้ เลื้อยรกอยู่หม่องนู้นน่ะจริงๆเขาขึ้นอยู่หม่องนู้นน่ะ
อืมไป
พอดี พี่ยุ้ยเป็นคนบอก มันอ่อมแซบหรือตำลึงหวานโอ้โหเท่านั้นแหละ ถกมาเต็มบ้านเป็นป่าเลยงานนี้ <laughs> กินอร่อยด้วยนะเขามีรสชาติหวานในตัวนะเนี่ยดอกก็กินได้เอาดอกอ่อมแซบกับดอกอัญชันเนี่ยไปกินด้วยกันอร่อย อันนี้เรา เอา เอ่อหม่อนเชียงใหม่พี่หนุ่ยมาวางไว้นี่เป็นนี่กระถางที่เราลื้อจากข้างในบ้านมาวาง <laughs> เอาวางไว้นี่แหละ รากลงดินไปแล้วมั้ง เออ ป้าป้าเด็ดชะอมกินอีก สดชื่น ยามเช้า เช้าเช้าเนี่ยอากาศสดชื่นดีจริงๆเลย <laughs> อร่อยนะ เด็ดยอดกิน แข็งแรงนะป้าป้าเราเนี่ย เนี่ยเดินเก็บผักปลอดสารกินในบ้านนู่นนี่นี่นั่น เนี่ยปลูกผัก แม่ก็กินแล้วปลอดภัย เรียบร้อยแล้วไหนดูซิไหนดูซิได้เยอะไหม เออโอ้ได้เยอะแล้วป้าป้าเอาไปเลย
ไป
ไปละเออนี่เดี๋ยวเราพาดูนี่ก่อน ให้ป้าป้าเราเอาไปเก็บเห็นป่ะจำได้ไหมที่เราเอาผักเป็ดมา
มะยม
<laughs> ที่เราเอาผักเป็ดมาทำอะไรวะที่มาแบบปลูกผักเป็ดแบบง่ายๆอ่ะดูเลยขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ โยนโยนไปเอาเอาดินกลบหน่อยนึง งอกมาหมดละ ตอนแรก คือผักเป็ดอันเนี้ยเด็ดไว้ทำกับข้าวแล้วค้างคืนด้วยนะแต่ไม่คิดว่าเขาเออจะแตกออกมาได้ เยอะขนาดนี้ เนี่ยผักเป็ดญี่ปุ่นนะ เห็นป่ะถ้าเราเคยทำคลิปไปแล้วนะ ที่ ปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นแบบง่ายๆอ่ะ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ดีดี ไปแล้วงานเยอะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ได้ความรู้นะทุกช่องเขาให้ความรู้นะจ๊ะ ยิ่งมือใหม่หัดปลูกเนี่ยยิ่งต้องไปกดติดตามทุกช่องเลยที่เป็นช่องเกษตร ที่คำช่อง ที่มีคำว่าสวนมีว่าปลูก มีว่าไร่มีว่าฟาร์มพวกเนี้ย ทั้งนั้นเลย การ์เด้นด้วย คือช่องเกษตรจริงๆกดเข้าไปแล้วไม่ผิดหวัง อากาศดี แอบถ่ายบ้านพี่ใหม่หน่อยจ้าเอ๋ พี่ <laughs> ใหม่น่ารัก โอ้ย เริ่มมี เถาคันเลื้อยอีกแล้วเดี๋ยวกันเดี๋ยวจัดการ เช้าเช้าอากาศดี หมู่บ้านเรา นะสดชื่นเขียว ไปหมดเลย สดชื่นจากพลังงานเยอะ สู้ๆกันต่อไปนะพวกเรานะ ไปละแค่นี้นะ